สำหรับคำถามนี้นะคะ เพื่อนท่านนี้ถามมาว่าครูคะ SelfTalk แล้วรู้สึกเหมือนหลอกตัวเองค่ะครูทำยังไงดีคะจึงจะออกมาจากความรู้สึกนี้ได้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ตัวครูเองเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูด ครูเริ่มต้นด้วยการ SelfTalk โดยการพูดประโยคดีๆกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคำถามที่เพื่อนท่านนี้ถามมาครูเข้าใจ เพราะว่าในการฝึกช่วงแรกๆ เรามักที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ เราไม่มั่นใจ เราไม่แน่ใจในสิ่งที่เราพูดอยู่ ครูเข้าใจในคำถามนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าครูเคยผ่านจุดๆนั้นมาแล้ว ครูจะมาแบ่งปันวิธีที่ครูใช้ในการก้าวข้ามความรู้สึกนี้ในช่วงแรก ๆ ที่ครูฝึกกับตัวเองให้นะคะ วิธีการที่เราจะพูด SelfTalk ให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้หลอกตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อ ครูให้แค่ข้อเดียวสั้นๆเลยก็คือ ประโยคที่เราพูดต้องเป็นประโยคที่เราเชื่อ มนุษย์เราไม่อาจที่จะทำอะไรได้อย่างยาวนานถ้าเราไม่เชื่อ เพราะถ้าเราเริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นภายใต้ความไม่เชื่อตั้งแต่แรก เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เราจะมีความรู้สึกทันทีว่าฉันทำอะไรอยู่นะ เมื่อให้เวลาผ่านเลยไปนานๆ เราเริ่มจะมีความรู้สึกลังเลสงสัย หนึ่งในนั้นก็จะเริ่มรู้สึกฉันหลอกตัวเองหรือเปล่า ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย จะเป็นแบบนั้น เพราะเราเริ่มต้นด้วยความไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นการพูด SelfTalk ให้ได้ผล เราต้องเริ่มต้นจากความเชื่อ ประโยคไหนหรือที่เราเชื่อว่าเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ให้เริ่มพูดกับตัวเราเองเสียตั้งแต่วันนี้ ตัวครูเองในอดีตเริ่มพูด SelfTalk จากประโยคที่ครูไม่เชื่อมาเหมือนกัน พอเราเริ่มพูดจากประโยคที่เราไม่เชื่อ ความลังเลสงสัยเริ่มมา นานวันเข้าก็กลายเป็นความรู้สึกว่าฉันกำลังหลอกตัวเอง จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่เพื่อนท่านนี้ถามมา พูด SelfTalk แล้วรู้สึกเหมือนหลอกตัวเองคำตอบก็คือ เริ่มพูดจากประโยคที่เราเชื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มพูด SelfTalk ด้วยความรู้สึกไม่เชื่อ อนาคตจะทำให้เรารู้สึกลังเลสงสัย จะทำให้เราเลิกที่จะพูด SelfTalk ในที่สุด หนึ่งในความรู้สึกนั้นที่จะตามมาก็คือเรารู้สึกหลอกตัวเอง เพราะเริ่มต้นเราก็หลอกตัวเองเสียแล้ว นั่นก็คือเราเริ่มพูดจากสิ่งที่เราไม่เชื่อ การที่เราไม่เชื่อตั้งแต่แรกก็คือการหลอกตัวเองนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นครูให้คำตอบไปแล้วนะคะว่าให้เริ่มจากประโยคที่เราเชื่อ เชื่อว่าประโยคเนี้ยสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราแน่นอน สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ ครูเริ่มพูด SelfTalk ด้วยประโยคที่ว่าฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านครูเคยเล่าให้ฟัง แน่นอนครูก็เริ่มต้นจากประโยคที่ครูไม่เชื่อ ประโยคที่ครูไม่เชื่อนั่นก็คือครูหลอกตัวเองแล้วตั้งแต่เริ่มต้น นานวันเข้าวันเวลาเริ่มผ่านเลยไป ในวันที่เรายังไม่ได้รับความลังเลสงสัยเริ่มมาหนึ่งในนั้นก็คือความรู้สึกหลอกตัวเอง เพราะเราเริ่มต้นด้วยการพูดในสิ่งที่เราไม่เชื่อตั้งแต่ทีแรก การพูด SelfTalk เป็นการเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆไปสู่ความเชื่อใหม่ๆ เพราะฉะนั้นความเชื่อใหม่ๆ นั่นแสดงว่าเป็นความเชื่อที่เราเชื่อจริงๆ แต่เป็นความเชื่อใหม่ๆ ในรูปแบบใหม่ๆ ในรูปแบบที่เป็นบวกไม่ใช่เป็นลบ ให้เริ่มถามตัวเองว่า ประโยคไหนหรือที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวอะไรหรือที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วเริ่มแต่งประโยคที่เป็นประโยคในด้านดีเป็นประโยคที่เราเชื่อ พูดแล้วรู้สึกสั่นสะเทือน หลังจากนั้นให้เริ่มพูดประโยคนี้แหละกับตัวเอง ความเชื่อเปลี่ยนกันได้ เมื่อเราได้รับแล้วจิตอิ่มฟูมากทุกคน ในสิ่งที่เราพูดพูดพูด พูดพูดพูดแล้วเกิดขึ้นจริง ณวันนั้นที่เราได้รับจิตอิ่มฟูมาก แล้วค่อยเปลี่ยนไปพูดประโยคใหม่ๆ ภายใต้ความเชื่อที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ณตอนนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เริ่มฝึกพูดจากประโยคที่เราเชื่อ แล้วความเชื่อนี่แหละจะนำพาให้ SelfTalk นั้นเกิดขึ้นจริงกับตัวเรา โอเค น่าที่จะเข้าใจแล้วสำหรับเจ้าของคำถามนี้นำไปฝึกฝนนะคะ